คนต่างจังหวัดบูมใช้รถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันจะสูญพันธุ์วันนี้เราบินมาสำรวจตลาดให้ทุกคนได้ดูกันครับ ถ้าถามว่าใครครับที่เป็นคนซื้อรถไฟฟ้าใช้เนี่ยหลายคนจะนึกถึงคนที่อยู่ในเมืองหลวงใช่ไหมฮะควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปมันก็จะกลายเป็นภูมิแพ้นะฮะคนต่างจังหวัดไม่เหมาะหรอกนะการวิ่งในระยะทางเนี่ยมันไม่โอเคใช้รถน้ำมันเนี่ยจะดีกว่านะคนยังซื้อรถน้ำมันอยู่แต่ต้องบอกว่าในรอบ 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคำพูดนี้ครับมีการเปลี่ยนไปในหลายจุดนะตลาดรถไฟฟ้าในต่างจังหวัดเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับคนเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆจนค่ายรถไฟฟ้าหลายค่ายครับหันมาเปิด dealer ในต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับการเติบโตนะครับของลูกค้าในกลุ่มนี้จนมีใครหลายคนบอกว่านี่แหละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตลาดรถยนต์ในไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิมรถน้ำมันอาจจะสูญพันธุ์ในอนาคตนะครับวันนี้ที่สุดครับเลยพาทุกคนเนี่ยบินมาไกลครับถึงเมืองกระติบนะขอนแก่นเพื่อมาสำรวจดูว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยใช้รถไฟฟ้ากันเยอะแค่ไหนการตอบรับเนี่ยดีจริงหรือเปล่า
ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนเห็นภาพกันก่อนนะครับว่าทำไมตลาดรถไฟฟ้าในไทยถึงโตสุดใน ASEAN จากข้อมูลยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้า 100% หรือ BEV ในกลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนหรือรย.1 เดือนกันยายน 2022 ที่ผ่านมา มีรถไฟฟ้าจดทะเบียนมากถึง 6,875 คัน คิดเป็น 14.6% ของรถที่จดทะเบียนรย.1 ทั้งหมด ถ้าดูจากยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าสะสมในไทย 9 เดือนแรก มีมากถึง 50,347 คัน มากกว่ายอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าในปี 2022 ทั้งปีกว่า 5 เท่า นี่ขนาดยังไม่ครบปีนะเนี่ย และยังไม่นับรถต่างจังหวัดที่จดทะเบียนในกรุงเทพอีกต่างหาก หากไปดูสัดส่วนยอดจดทะเบียนใหม่แต่ละภูมิภาคจะพบว่าเป็นยอดจดทะเบียนในกรุงเทพประมาณ 70% ที่เหลือจะมีการจดทะเบียนในต่างจังหวัดมากถึง 30% ขณะที่ Neta ซึ่งโฟกัสที่รถไฟฟ้าราคาเข้าถึงง่าย กลับมีสัดส่วนยอดจดทะเบียนในต่างจังหวัดสูงเกือบ 50% เป็นสัญญาณที่บ่งบอกที่ชัดเจน ว่ารถไฟฟ้าไม่ได้นิยมแค่เฉพาะในกรุงเทพ แต่ได้กระจายความนิยมไปทั่วทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าถามว่าทำไมคนต่างจังหวัดครับถึงเลือกใช้เนี่ยรถไฟฟ้ากันมากขึ้นนะฮะต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ของเขามันก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคือบางคนเนี่ยอยู่กรุงเทพจะคิดว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยต้องขับรถไกลวันหนึ่งเนี่ยขับแบบหลายร้อยกิโลเมตรใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวเมืองต่างจังหวัดเนี่ยเผลอๆเนี่ยเล็กกว่าตัวเมืองกรุงเทพอีกด้วยซ้ำไปนะครับอย่างที่เนี่ยเราอยู่ที่ขอนแก่นใช่ป่ะจากที่ผมเนี่ยอยู่มาหลายครั้งแล้วนะฮะขับรถแบบ 15-20 นาทีเนี่ยก็แทบจะไปถึงทุกที่ที่เราอยากจะไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครครับที่แบบขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับขับรถไปซื้อของมาจ่ายตลาดเนี้ยก็มีการออกรถไฟฟ้ากันมากขึ้นก็จะตอบโจทย์ในการใช้งานเขาได้มากกว่านะครับอันนี้เนี่ยยังไม่นับเรื่องการชาร์จนะเพราะว่าคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการติด wall charger เนี่ยก็ทำได้ง่ายทำได้ไม่ยากเลยนะครับถึงบ้านปุ๊บก็เสียบชาร์จตื่นเช้ามาในแบตเตอรี่ก็เต็มนะครับสะดวกสบายดีออกเหมือนกับการชาร์จมือถือเลยนะครับต่างจากคนกรุงเทพที่ใครหลายคนเนี่ยอาศัยอยู่ในคอนโดอาศัยอยู่ในห้องเช่าเพราะฉะนั้นครับการชาร์จไฟของเขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากกว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันและอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากครับเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Money Money เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะฮะเรื่องค่าไฟนั่นเองนะครับเพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาสามารถขอมิเตอร์ได้อีกลูกหนึ่งนะแตกต่างจากคนกรุงเทพคนเมืองหลวงเนี่ยเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเขาสังกัดอยู่กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะฮะที่มีนโยบายเนี่ยให้ติดตั้งมิเตอร์ลูกที่ 2 ได้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของรถไฟฟ้า และมิเตอร์ลูกนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกการใช้ไฟแบบ TOU หรือ Time of Usage ได้คืออะไรนะครับคือการใช้ไฟช่วงกลางวันและกลางคืนเนี่ยจะคิดค่าไฟไม่เท่ากัน ช่วงกลางคืนที่ปกติคนบ้านอื่นเนี่ยใช้ไฟกันน้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาอยากสนับสนุนให้ใช้ไฟช่วงนี้กันมากขึ้นไงเพราะนั้นกลางคืนเนี่ยชาร์จไฟมิเตอร์ TOU เนี่ยจะถูกมาก และเราเนี่ยสามารถตั้งเวลารถยนต์ของเราเนี่ยให้ชาร์จแบตได้ในช่วงเวลานั้นก็จะประหยัดไปได้เยอะนะถ้าเทียบกันนะครับปกติเนี่ยชาร์จตู้ DC fast charge นะหน่วยหนึ่งเนี่ยประมาณ 5 บาท 6 บาท 7 บาท 8 บาท แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ช่วงเวลาใช่ไหมนะครับถ้าอย่างบ้านผมเนี่ยบ้านออฟเองเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะชาร์จเฉลี่ยหน่วยหนึ่งเนี่ยก็ต้องมี 5 บาท 5 บาทกว่านะแต่ถ้าชาร์จแบบมิเตอร์ TOU เนี่ยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะขอมิเตอร์ลูกที่2เนี่ยชาร์จหน่วยหนึ่งฮะ3 บาทบวกลบแค่นั้นเอง ถูกมากๆ ถ้าขับรถดีๆประหยัดประหยัดนะครับกิโลนึงเนี่ย50-60 ตังค์แค่นั้นเอง โอ้โห ประหยัดไปได้หลายตังค์เลยนะ และสำหรับครับสถานีชาร์จเร็ว DC Fast Charge แบบนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเข็มขัดยาวสำหรับใครหลายคนครับเกินคาดไปมากเลยนะเพราะว่าต่างจังหวัดครับจะมีตู้ชาร์จเร็วแบบนี้กระจายอยู่ทั่วไปหมดเยอะกว่าในกรุงเทพซึ่งกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตู้ AC Charger ไงมันชาร์จช้าใช้เวลาชาร์จหลายชั่วโมงนะครับแบบนี้เนี่ยกำลังสูงกว่าชาร์จเร็วกว่ากันเยอะนะครับเร็วกว่าเนี่ยเป็น 10 เท่าบวกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครครับที่ใช้รถไฟฟ้าในต่างจังหวัดเนี่ยได้เปรียบมากๆเลยนะบางวันครับขับรถเยอะใช่ป่ะกลับไปชาร์จที่บ้านไม่พออย่างเงี้ยก็สามารถแวะจุ๊บครับชาร์จแบบนี้ได้ 10 นาที 15 นาทีแล้วค่อยไปชาร์จต่อที่บ้านข้ามคืนได้สบายๆเลยนี่คือข้อได้เปรียบของเขาจริงๆนะ นะฮะนี่ครับเราพาทุกคนเนี่ยมาดูโชว์รูมรถไฟฟ้าครับในขอนแก่นต้องบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่มากนะครับเราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่เป็นโชว์รูม Neta บายพาสขอนแก่นอ่ะ เอาพูดแล้วล่ะ ต้องบอกว่า Neta เนี่ยเป็นค่ายเสือซุ่มนะเห็นเขามาเงียบๆนะครับแต่เขาฟาดในยอดขายเนี่ยเพิ่งฉลองครบรอบ 10,000 คันไปนะครับช่วงเดือนสิงหากันยายนที่ผ่านมาและเขาเนี่ยทำยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าสะสมในไทยเนี่ยได้เป็นอันดับ 2ไม่เบาเลยนะครับเพื่อรองรับการเติบโตของลูกค้านะครับโดยเฉพาะในต่างจังหวัดอย่างที่ผมได้พูดไปครับนี่ครับสิ่งที่เราเห็นโชว์รูมเนี่ยใหญ่โตมากนะครับต้องบอกว่านี่เป็นไซส์ในวงการเขาเรียกว่าไซส์ 3S คือไซส์ใหญ่สุดของ dealer เขาเลยนะครับมีรถเนี่ยรองรับการจอดในอนาคตได้เนี่ย 7-8 คันเผื่อมีรุ่นใหม่ของ Neta เปิดตัวในอนาคตโอ้โหนี่ขนาด Neta ขาย Neta V รุ่นเดียวนะยังขายดีขนาดนี้นะครับดูดิโชว์รูมใหญ่โตมากคือผมอยู่กรุงเทพเนี่ยยังไม่เห็นแบบนี้เลยนะด้านหลังครับมีพื้นที่รับรองลูกค้าเป็นโต๊ะนั่งนะฮะด้านบนเนี่ยมี Open Space นะครับโอ้ให้ลูกค้านั่งสบายๆชิลๆพร้อมห้องประชุมเนี่ยเอาไว้จัดแบบกิจกรรมต่างๆนานาได้รวมถึงศูนย์บริการครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยใหม่เอี่ยมใหม่กริบ แล้วก็ใหญ่โตด้วยนะครับลูกค้าเห็นแบบนี้ก็จะมั่นใจได้ใช่ไหมว่าแบรนด์นี้มันมีความน่าเชื่อถือมาสัมผัสรถได้แล้วก็รองรับการให้บริการในอนาคตที่ลูกค้าจะได้ใช้รถคันหนึ่งเนี่ยไปยาวๆหลายปีนะครับต้องบอกว่านอกจากความมั่นใจของลูกค้าเนี่ยในการซื้อรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยสิ่งนี้ครับแสดงให้เห็นว่าในฐานะของนักลงทุนเอง dealer เองเนี่ยเขาก็กล้าครับที่จะใช้เงินเนี่ยหลายสิบล้านหลักร้อยล้านเนี่ยในการสร้างโชว์รูมรถไฟฟ้าขึ้นมานะครับหนึ่งโชว์รูมเนี่ยเพื่อรองรับการเติบโตของลูกค้าในอนาคตเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงงานจัดแสดงรถครับคนกรุงเนี่ยจะนึกถึงงานมอเตอร์โชว์กับมอเตอร์เอ็กซ์โปใช่ไหมล่ะแต่สำหรับครับคนต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้เห็นรถเนี่ยหลากหลายแบรนด์ครับจอดอยู่ในที่เดียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการจัดบูธที่ห้างสรรพสินค้า ซึ่ง dealer เนี่ยมักจะเป็นคนเอารถเนี่ยมาจอดเพราะไม่อยากให้คนนะครับแบบไปเยี่ยมชมถึง dealer ไงบางทีคนขี้เกียจไม่อยากไปใช่ป่ะนี่ครับยกโชว์รูมรถเนี่ยมาไว้ในห้างกันเลยคนเนี่ยต้องมาเดินช็อปเดินชิมอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเราเห็นได้ชัดว่าค่ายรถไฟฟ้าเนี่ยเขาเริ่มเดินตามกลยุทธ์นี้มากยิ่งขึ้นนะครับเคาะประตูครับบุกตลาดกลุ่มลูกค้าเนี่ยต่างจังหวัดมากขึ้น อย่าง Neta เองเนี่ยเรียกได้ว่า Neta เขามาเปิดบูธด้วยตัวเองเลยนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยชาวต่างจังหวัดนะครับสัมผัสรถกันอย่างใกล้ชิดดูดิมีรถเนี่ยหลากหลายสีเลยและใครครับที่สัมผัสรถแล้วชอบเนี่ยอยากรู้ว่าขับจริงเนี่ยเป็นไงก็ไม่ต้องไปถึงโชว์รูมนะมีรถครับจอดอยู่ที่ลานจอดรถด้านหลังอันนี้ถือเป็นมิติใหม่ครับของการเปิดประสบการณ์ลูกค้าที่สนใจเนี่ยใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นรวมถึงโปรโมชั่นที่ดึงดูดใจนะครับไม่น่าล่ะวันนี้ครับบ่ายวันธรรมดาเนี่ยลูกค้าเนี่ยยังเดินเข้ามาดูรถเนี่ยแล้วก็มีจองรถไม่ขาดสายเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนครับมาสำรวจตลาดไฟฟ้าที่ต่างจังหวัดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะต้องบอกว่าความนิยมตอนนี้มันไม่จำกัดครับอยู่แค่เมืองหลวงหรือกรุงเทพเท่านั้นนะอย่างต่างจังหวัดเนี่ยก็มีคนขับรถไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าหลายค่ายเนี้ยยอดขายกว่าครึ่งนะมาจากลูกค้าต่างจังหวัดอันนี้ครับเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมรถไฟฟ้าที่ไทยเนี่ยถึงมีการเติบโตสูงสุดใน ASEAN จนค่ายรถหลายค่ายครับเขาเนี่ยมาลงทุนตั้งโรงงานในไทยเลยนะครับผมอย่างเช่น Neta เนี่ยก็เช่นเดียวกันที่พาเราทุกคนเนี่ยมาดูตลาดในวันนี้นะครับผมและคุณล่ะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ขับรถไฟฟ้านะครับเป็นคนเมืองหลวงหรือคนนอกเมืองหลวงมาคอมเมนต์ช่วยแชร์ประสบการณ์บอกเราหน่อยเผื่อเพื่อนๆใครหลายคนครับจะอยากเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้านะสร้างสังคมที่ดีเพื่อสิ่งแวดล้อมของเรามากยิ่งขึ้นนะครับผมและอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ที่สุดด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ไปสักการะไหว้พระก่อนสาธุ